สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ให้ทั้งลัคนาเมษราศีเมษได้ฟังกัน ช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนกำลังจะหมดไปละเหลืออีก 8 วันนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยต้องบอกว่าการเงินการทองของคุณในช่วงระยะเวลาเดือนกันยายนเนี่ย มันเหมือนกับติดขัดอึดอัดเสียหายหรือมีเรื่องของการ ไม่ตรงปกสัญญาแล้วไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยเหมือนมีการดึงชงกำลังจะได้เงิน ไม่ได้ต้องรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นในช่วงระยะเวลาเนี้ย พอเข้าเดือนตุลาคมเนี่ย เจ้าชะตาทิศทางชีวิตดีขึ้นมากในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยพระศุกร์เริ่มเดินหน้าและตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ พระศุกร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาและราศีเมษเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินได้เงินจากบุตรหลานบริวารได้เงินเพราะว่าลูกน้องนะคะ เป็นลูกน้องที่ดีนะคะได้เงินกับหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้านะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่ ต้องแยกระหว่างบุตรบริวารที่เป็นตำแหน่งที่ดีและตำแหน่งที่ไม่ดีด้วยนะคะเพราะว่าพระศุกร์ของคุณเนี่ยแม้จะอยู่ในเรือนปุตตะในลักษณะเป็นคู่สมพลนะสุดท้ายแล้วเนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนอริจนกระทั่งจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมเพราะฉะนั้นแยกให้ดีระหว่างลูกน้องที่ให้คุณประโยชน์บุตรหลานบริวารที่ให้คุณประโยชน์กับบุตรหลานบริวารที่อาจจะนำเรื่องของความเสียหายเข้ามานะคะคือบางทีเนี่ยลักษณะของดาวพระอาทิตย์ที่เข้าสู่ภพเรือนอริเนี่ยมันอาจทำให้เจ้าชะตาเนี่ย มีเรื่องหรือว่ามีความวุ่นวายแต่มันจะไม่มากหรอกเรื่องของผลประโยชน์ที่ได้รับมันมากกว่าเพราะว่าพระพุธที่อยู่ในเรือนอริหรือเรือนที่ 6 ของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะคะมันทำให้เกิดเรื่องของการแก้ไขปัญหาไปได้แบบสบายๆนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์หรือว่าเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยเขาไปมีตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนอรินะคะบางส่วนก็อาจจะว่าบุตรหลานบริวารในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยดื้อหรือเขาทำงานหนักเพื่อจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความสุขนะคะร่วมกับดาวเจ้าเรือนตนเนี่ยนะคะก็เป็นในลักษณะของอุดมเกณฑ์ด้วยเช่นเดียวกันตัวเจ้าชะตากับบุตรหลานบริวารเนี่ยถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นอยู่เนี่ยอุ่นหนาฝาคั่งในเรือนอริเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วแต่ปรากฏว่าในเดือนกันยายนเนี่ยจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนะคะเจ้าชะตากับบุตรหลานและบริวารเนี่ยกลับกลายเป็นช่วยกันทำในช่วงระยะเวลานี้หรือฝ่าฟันอะไรบางอย่างแล้วก็เห็นความดีของกันและกันสำหรับบางคนที่บุตรหลานบริวารเคยดื้อนะคะในเดือนกันยายนทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้าง smooth แล้วดีขึ้น หลังจากนั้นนะคะวันที่3ตุลาคม พระอังคารหรือว่าเจ้าเรือนตนเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิทีนี้เนี่ยเจ้าชะตาจะมีเรื่องของการงอแงเอาแต่ใจตัวเองอยากให้คู่ครองคนรักสนใจนะคะเป็นจังหวะหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้บางคนก็อาจจะอ่อนแอบางคนก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งแน่นอนอะดาวมันก็ปรากฏว่าคู่ครองคนรักก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับตามใจเจ้าชะตานะคะเพราะว่ามรณะนี่ก็เข้าสู่ภพเรือนปัตตานีแต่ก็ตามใจบ้างบ่นบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะตัวเจ้าชะตาในระยะเวลานี้ก็อาจจะมีความเป็นเด็กสูงขึ้นนะคะงอแงหรือว่าขี้หึงมากขึ้นหรือว่าเจ้าอารมณ์มากขึ้นก็ได้นะหลังจากนั้นเนี่ยพระพุธยกเข้าสู่ราศีตุล พุธเขายกเข้าสู่ราศีตุลนะคะตำแหน่งของพุธเนี่ยอยู่ในเรือนที่7เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งของการเล็งดวงชะตาเช่นเดียวกัน พุธในเรือนที่7เนี่ยก็จะแสดงว่า ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ไอความเจ้าอารมณ์เนี่ยทวีขึ้นด้วยอะไร ปากดีปากหวานประหลอกเอาใจ คู่สมรสนะคะตัวเจ้าชะตาบางทีปากดีปากหวานแล้วยังมี เหมือนกับช่างเอาอกเอาใจ คู่ครองคนรักเนี่ยบางทีในช่วงระยะเวลาเนี้ย เขาก็จะอารมณ์แปรปรวนเหมือนกันเพราะพุธเข้าไปอยู่ในเรือนนี้เพราะว่าพุธเป็นตำแหน่งอริถูกไหมคะ เจ้าชะตาอยากได้โน่นได้นี่งอแงในช่วงระยะเวลานี้อาจจะถูกบ่นนะอาจจะถูกบ่นอาจจะถูกตำหนิอะไรอย่างนี้นะคะแต่ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลาเนี้ย สำหรับคนโสดบางคนเนี่ยได้คนเก่าที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาหรือได้เพื่อนเก่า ที่เคยแบบคบหากันมาในช่วงระยะเวลานี้กลับมา ที่สำคัญสำหรับคู่ครองคนรักเนี่ยจะรู้สึกเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ พูดจาแล้วไม่เข้า สอนศีลไม่กินกัน กับข้อ3ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการทำเอกสารสัญญาในระยะเวลานี้เพราะว่าพูดเนี่ยมันตีความได้หลายเรื่องนะคะสหัชชะเป็นเรื่องของการพูดการเจรจาเอกสารสัญญาข้อผูกพันทางเรื่องของกฎหมายนะคะก็แน่นอนว่าทำให้ดีแล้วสำหรับบางคนที่บอกโอ๊ยตอนนี้เกษียณแล้วไม่ได้ทำอะไรช่วงระยะเวลานี้อย่าไปสัญญาอะไรที่ตัวเองทำไม่ได้นะโดนบ่นแบบโอ้โหเป็นกระบุงโกยนะคะ แล้วก็สำหรับอีกเรื่องนึงคือดู บริวารในลักษณะที่เป็นลูกจ้างหรือคนมาใช้แรงงานคนมาช่วยทำงานคนสวนคนที่มาอาศัยบารมีของคุณในช่วงระยะเวลาเนี้ย ระมัดระวังเขาทำเรื่องยุ่งยากให้เจ้าชะตา อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ดาวอริเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะในลักษณะเป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยเจ้าชะตาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจทำอะไรต่างๆนะแต่คู่ครองคนรักที่จู้จี้จุกจิกคือทำไมรู้ไหม เขาเป็นบุคคลที่ขยันทำงานมากในช่วงระยะเวลานี้พอขยันทำงานเขาจะมองอะไรมองคนอื่นว่าขี้เกียจมองคนอื่นว่าไม่ทำ คู่ครองคนรักก็เลยจะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นในช่วงระยะเวลานี้มากหน่อยก็เลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นการถกเถียงเล็กๆน้อยๆในชีวิตคู่อยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เอาละแล้วก็หลังจากพระพุธยกเนี่ยพระราหูยกเข้าสู่ราศีมีนราหูออกจากตัวเองแล้วนะคะ ออกจากตัวเองเลิกเล็งเรือนปัตตานี ก็แสดงว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้พระราหูอยู่ในเรือนวินาศเนี่ย เจ้าชะตาก็จะเป็นบุคคลที่ บางทีก็กิริยามารยาทไม่เรียบร้อยแล้วก็ชอบอะไรชอบอยู่อย่างสันโดษแล้วก็ทำอะไรก็ตามนะไม่เป็นระเบียบไม่วางแผนอะไรในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่าลัคนาราศีเมษ18 เดือนต่อจากนี้ไปนะคะคุณจะโลกส่วนตัวสูงมาก จะทำอะไรก็ตามไม่ตามใจคนอื่นเนี่ยดาวมันอาจจะขัดแย้งอยู่แต่ว่าในเดือนอันนี้คือ18เดือนตั้งแต่วันที่17ตุลาคมแต่พระอังคารที่อยู่ในเรือนปัตตานีอ่อนข้อให้คู่ครองคนรักเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนตุลานะคะแล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงประมาณนู้น15พฤศจิกายนแต่ในกรณีของพระราหูเนี่ยก็เริ่มที่จะติดนะไม่เชื่อไม่ฟังใครนะคะ ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้บางคนเนี่ยมีโอกาสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ทำงาน แล้วแอดจะบอกเลยว่ากรณีของราหูอยู่ในเรือนวินาศดีมากสำหรับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับว่า ถ้ามีเรื่องวุ่นวายมันจะเป็นเรื่องวุ่นวายในถิ่นเกิด นะคะถ้าเจ้าชะตาอยู่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะไม่ได้อยู่จังหวัดที่เกิดเนี่ย ทิศทางของความวินาศเนี่ยมันเบาบางไป ตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้นะคะถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนักกฎหมาย ปล่อยกู้เนี่ยถึงจะมีผลประโยชน์แต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนคดโกงด้วยนะคะมันมีโอกาสนะคะแล้วก็ ตัวเจ้าชะตาก็ระวังอารมณ์นะคะพระราหูจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ทั้งสิ้นแล้วก็ เป็นเรื่องที่อยากจะไปทำอะไรที่มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเนี่ยขอบอกเลยว่าอย่าทำราหูในเรือนนี้ไม่มีตำแหน่งแห่งที่ที่ดียกเว้นเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่าราหูจำศีลเพราะฉะนั้นเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าชะตาเนี่ย ราหูทับลักษณ์เนี่ยความอึดอัดใจ ออกไปความมืดดำที่ครอบคลุมตัวเองอยู่คิดอ่านการใดรู้สึกอึดอัดขัดใจในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ก่อน17ตุลาคม17ตุลาคมทุกสิ่งทุกอย่างขยับดีขึ้นนะคะเป็นลักษณะที่ขยับดีแล้วก็ ประสบความสำเร็จในทิศทางที่เริ่มดีขึ้นทั้งเรื่องของความรักเนี่ยก็เริ่มมีคนเข้ามาหา เรื่องของการเงินเนี่ยอะไรที่ควรจะได้ตั้งแต่ปีที่แล้วติดขัดอึดอัดใจในช่วงระยะเวลานี้นะต้องบอกว่ากำลังเริ่มทยอยเข้ามา เจ้าตาเริ่มแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ หลังจากพระราหูเข้าสู่ภพเรือนวินาศ สิ่งที่จะต้องระวังอีกอย่างก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน บางคนก็ไปในลักษณะที่รู้สึกว่าไม่พอใจ ในการเปลี่ยนแปลงนี้ต้องไปอยู่ในที่ไกลกว่าเดิมอยู่ในที่ไกลจังหวัดบ้านเกิดอยู่ในที่ไกลจากจุดที่เจ้าชะตาชินน่ะ อาจจะบอกว่าให้ตั้งอกตั้งใจนะคะ18เดือนเนี้ยทิศทางของการได้อะไรมาแล้วรู้สึกว่าลำบากมันจะทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จถ้าคุณขยันขันแข็งมีมานะภาคเพียรนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างตรงไปตรงมา อย่าลืมว่าราหูทิศทางเนี้ยมันเป็นทิศทางที่เขาพยายาม จะบังคับบัญชาเจ้าชะตาไม่ให้มีเล่ห์มีเหลี่ยมแต่ก็ไม่ให้แบบหลงกลคนอื่นง่ายแค่แบบว่าไม่โกงคนอื่นนะคะไอโอกาสถูกคนอื่นโกงเนี่ยก็มีดังนั้นเจ้าชะตาก็ต้องรอบคอบรัดกุมบางครั้งช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวลาภะหรือว่าดาวราหูของเจ้าชะตาเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งวินาศเนี่ย มันเหมือนกับว่าถ้าเจ้าชะตาเนี่ยออกไปจากถิ่นเดิม ออกไปจากถิ่นที่เคยชินเนี่ยเปลี่ยนแปลงเนี่ยเจ้าชะตามันถูกโฉลกมันเหมือนกับได้เงินได้ทองเพิ่มมากขึ้นในระยะเวลานี้นะคะ ต่อไปนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะจะยกเข้าสู่ราศีตุลตำแหน่งพระอาทิตย์เนี่ยเป็นนิจนะ บุตรหลานบริวารบางคนก็ ช่วงระยะเวลานี้นะคะเพศตรงข้ามโดยเฉพาะบุตรหลานบริวารที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ ก็อาจจะมีเขาเรียกว่า มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะคะโดยตัวเจ้าชะตาเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลานี้ก็อย่างที่บอกเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดเสียเองนะคะ จริงๆแล้วแอดมองว่าบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตา หรือว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณคือดาวพระอาทิตย์ เขาจะเป็นในลักษณะที่ว่ามีความคิดเป็นของตัวเองนะคะบุตรหลานบริวารของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถ้าไปจ้ำจี้จ้ำไชเนี่ย มันเหมือนกับว่าเจ้าชะตาจะยิ่งไม่ได้ใจเขาหรือว่าไม่เข้าใจเขา 2กรณีที่ปุตตะเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิในลักษณะที่ไม่แข็งแรงอย่างนี้นะคะ ช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องได้แยกกันกับคู่ครองคนรักอยู่กันคนละที่แล้วก็แย่งกันดูแล บุตรนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยก็ระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ก็ระมัดระวัง ลูกคู่ครองคนรักของคุณทะเลาะถกเถียงกลายเป็นคนที่คุยกันไม่ได้เลยในช่วงระยะเวลาประมาณ18ตุลาคม ยาวไปจนถึง17พฤศจิกายนเนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการขัดแย้งแต่ถ้าทำได้ดีเนี่ยแอดว่าต้นเดือนประมาณ พฤหัสให้โชคเนี่ยนะคะก็ เหมือนกับว่าเจ้าชะตาไม่พยายามที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งหรือไปบงการชีวิตอะไรเขาเนี่ยทำตัวเป็นเหมือนเพื่อนอะนะคะเพราะมันเป็นคู่มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นไม่ว่าลูกหลานบริวารของคุณเนี่ย เอาแอดว่าเอาในสายเลือดละกันไม่มีบริวารเพราะบริวารเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เจ้าชะตามีปัญหาปุตตะแอดขอทำนองว่าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารแล้วเจ้าชะตาจะแก้ไขเนี่ยแอดว่าเจ้าชะตาจะต้องทำตัวเป็นมิตรและเป็นคู่มิตรใหญ่ฟังได้ทุกเรื่องนะคะคือเขาอาจจะสร้างปัญหาให้หนักใจหรือมีปัญหาหรือว่าแย่งกันเลี้ยงกับสามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับการเลี้ยงดูอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของบุตรหลานบริวารกับ2ช่วงระยะเวลานี้มันมีเรื่องของการลงทุนนะคะซึ่งแน่นอนแหละพระราหูอยู่ในเรือนวินาศอาจจะบรรเทาใจของแอดไปสักอย่างหนึ่งคือเจ้าชะตาเชื่อคนยาก ในช่วงระยะเวลานี้แต่มันจะเป็นการเชื่อคนยากในแบบ เป็นคนไกลอะนะคะแอดจะบอกว่า ให้เชื่อคนยากในทุกคนเลยในระยะเวลานี้เพราะว่าถ้าสมมุติเขาว่าจับเส้นเจ้าชะตาถูกคุณจะลุ่มหลงมัวเมาเขาเลยโดยเฉพาะเพื่อนเก่า เพื่อนไกลที่วนกลับมาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้แล้วชวนคุณไปทำนู่นทำนี่เนี่ยพิจารณาให้มากๆนะคะ มันจะเขาเรียกว่าในเดือนตุลาคมอ่ะ เหมือนกับ โชคลาภหรือการเก็งกำไรอะไรในระยะเวลานี้มันจะทำให้เจ้าชะตาแตกหักกับคนที่เข้ามา ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะ มันมีทั้งได้มันมีทั้งเรื่องของแตกหักอะนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในเรือนปัตตานีจริงๆแล้วปุตตะปัตตานีมีการลงทุนใหม่ๆที่ดีแต่ปรากฏว่าดาวปุตตะของคุณเนี่ยตำแหน่งมันไม่ดีแอดก็เลยมองว่าตุลาก็ไม่ใช่เดือนที่ดีในการที่จะไปลงทุนอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเกิดคุณมีหุ้นมีอะไรเก่าๆเดิมอยู่แล้วก็ประคับประคองไอ้เรื่องเก่าเนี้ยไปเพราะว่าลาภะมันเข้าสู่เรือนวินาศโชคลาภอะไรต่างๆมันจะเป็นเรื่องของเรื่องเดิมนะคะมันมีทั้งดีและร้ายอยู่ในตัวเองนะคะ ทีนี้เรามาแยกนะแยกเป็นเรื่องตัวตนการงานการเงินความรักตัวตนที่ต้องบอกว่าลัคนาราศีเมษมันสดชื่นแช่มชื่นขึ้นขี้อ้อนแล้วก็ขี้ดื้อนะคะในเดือนตุลาคมนี้บางทีก็ต้องการอะไรการเอาอกเอาใจของคนอื่นนะ เขาเรียกว่า เรียกร้องความสนใจเพราะฉะนั้นก็ระงับควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับดาวที่อ่อนแอ อยากให้คนมาดูแลอยากให้คนมาเอาใจนะคะลักษณะของดาวตนุรักษ์ที่เป็นประนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่ว่าเอาใจอ่ะคือบางที ไม่ต้องการให้เขาเอาใจด้วยแต่ เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะคะยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ต้องให้เขาแบบเหมือนประมาณว่าให้เขาตามใจ เพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยแอดบอกแล้วว่าดาวพระพุธเนี่ย เข้าไปอยู่ในภพเรือนปัตตานีเนี่ยคู่ครองคนรักก็กลายเป็นช่วงระยะเวลานี้เขาตรงฉินน่ะนะคะเขาอาจจะไม่เอาใจกลายเป็นเรื่องอะไรกลายเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งถกเถียงกันได้เพราะมันมีผลกระทบอยู่มันมีพระอาทิตย์ตามเข้าไปในวันที่18ตุลาคม เพราะฉะนั้นตัวตนก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้ก็ ให้อยู่กับร่องกับรอยก่อนนะคะไอ้โลกส่วนตัวสูงเนี่ยมันจะมาช่วง พระราหูเข้าแต่เรื่องเรียกร้องความสนใจเนี่ยตลอดทั้งเดือนต้องระวังนะคะ เอาละไม่ได้ใส่ร้ายแต่บอกว่าแนวโน้มมันจะเป็นไปอย่างนั้นนะคะแล้วก็เวลาเชื่อใครเชื่อสุดอกสุดใจระมัดระวังจะมีคนหลอกพาไปเกี่ยวกับเรื่องของการลุ่มหลงไสยศาสตร์นะ ต่อไป เรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานนะคะหรือดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนลาภะยังดี นะคะยังดีอยู่ ในลักษณะของอีก2ปีครึ่งต่อจากนี้ไปอ่ะต่อให้มันมีถอยหน้าถอยหลังหรือไม่เสถียรอะไรเท่าไหร่แอดก็ยังมองว่าเจ้าชะตาค่อนข้างประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเพราะดาวกัมมะในเรือนลาภะเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความก้าวหน้ามีโชคลาภมีความสำเร็จในเรื่องของงานเพียงแต่มันเป็นดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามอย่าเก็งกำไรเกินควรนะคะแล้วก็การ เหมือนกับการลงทุนลงแรงเนี่ยต้องเอาเรื่องเดิมเรื่องเก่า หุ้นเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยทำขยับขยายไปเป็นงานเดิมอะนะคะตัวเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลา2ปีครึ่งตั้งแต่พระเสาร์เข้าแอดก็ว่ากิจการการงานเนี่ยมีงานยุ่งตลอด นะคะมีงานยุ่งตลอดแล้วก็เกี่ยวพันกับเจ้าชะตาบางทีเจ้าชะตาก็ไปยุ่งกับเรื่องของงานของคนอื่นในช่วงระยะเวลานี้ก็จะพบเจอกับคนที่พยายามจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีรายได้ในเรื่องของการงานส่งเสริมในเรื่องของการงานอยู่เรื่อยๆบางคนก็เปลี่ยนแปลงการงานจบจากที่นี่ไปเริ่มที่ใหม่ไปทำงานเมืองนอกนะคะเป็นช่วงระยะเวลาที่โอเคสำหรับแอดมินเนี่ย ถ้าช่วงจังหวะนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์ไปเมืองนอกหรือไปเรียนอะไรที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศภาษาต่างประเทศอะไรต่างๆนะคะรับเหมาเช่าช่วง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของวินาศจะขายประกันหรือทุบตึกหรืออยู่ในเส้นสนกลใดก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบบ้านเป็นเจ้าหนี้เป็นคนออกดอกออกเงินกู้จะทำอะไรก็ตามขอให้อยู่ในหลักของศีลธรรมไม่เบียดเบียนใครพระราหูในเรือนวินาศนี่ก็จะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตานะคะ แล้วก็สำหรับแอดมินมองว่าในช่วงระยะเวลานี้เรื่องการงานเนี่ย จะเป็นการงานที่เกี่ยวกับเป็นคุณหมอคุณพยาบาลคุณทนายแล้วงานต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดี นะมีคนติดตามมีชื่อเสียงอะ แต่สำหรับบางคนเมื่อราหูเป็นกาลีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองความวุ่นวายจากจิตใจตัวเองเนี่ยมากๆเพราะว่าส่วนมากจะเป็น ตัวเองนะคะที่ทำให้เสียเรื่องนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยอยู่ในเรือนตนถูกไหมคะ ตัวเองจะเสียเรื่องกับใครบ้างก็ทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่นะคะช่วงระยะเวลานี้นะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเพศตรงข้าม ระวังปากระวังคำแล้วก็ทั้งบุตรโดยเฉพาะบุตรที่เป็นบุตร ที่เป็นเพศตรงข้ามเจ้าชะตาด้วยนะคะ ลาภะเข้าสู่ภพเรือนวินาศในเรื่องการงานระวังเพื่อนเก่าระวังเพื่อนสนิทคดโกงนะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การเงินของลัคนาและราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนกันยาอึดอัดติดขัดนะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้องนะมาพึ่งพานะเป็นจังหวะของดาวการเงินถอยหลังนะคะช่วงระยะเวลาตั้งแต่28กันยายาวมาถึงตรงนี้มีเรื่องของการลงทุนรวมถึงบุตรหลานบริวารที่ดีเนี่ย ทำให้เจ้าชะตามีแต่ความสุขนะคะ เจ้าชะตาก็จะได้เงินได้ทองได้ความภาคภูมิใจมาจากบุตรหลานและบริวารนะคะ แล้วก็มีการลงทุนใหม่ๆเนี่ยต้องเป็นการลงทุนระยะสั้นมากๆนะคะถ้าเอาไปวางเอาเงินไปทิ้งไว้อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ผลหรอกนะคะ ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ ก็เจ้าชะตาก็จะเป็นบุคคลที่ ถ้าปล่อยให้กู้หรือทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแอดมองว่าประสบความสำเร็จอยู่ แล้วก็เจ้าชะตาเนี่ยดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ย สิ่งที่เห็นชัดเจนมากแล้วจะต้องบอกให้ระวังก็คือเรื่องของการเก็งกำไรเกินควรนะคะ แล้วก็ พระศุกร์อยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยเดี๋ยวไปพูดเรื่องความรักเลยพอการเงินแล้วก็มาความรัก ลัคนาราศีเมษบางคนนะคะระมัดระวังการเสียเงินเพราะความลุ่มหลงมัวเมาในเด็กเพราะมันมีดวงนะพระศุกร์อยู่ในเรือนนี้นะคะหลงเด็กนะคะแล้วก็ เสียเงินเสียทองไปกับคนที่มีอายุอ่อนวัยกว่าเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องของกิ๊ก เป็นเรื่องของชู้ความสัมพันธ์ในแบบชู้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยให้ระมัดระวังความเสียหายจากบุตรหลานบริวารที่ทำให้คุณเสียเงินเสียทองด้วย นะคะมันรวมถึงคนอายุน้อยด้วยไงแอดก็เลยเอามาพูดในเรื่องของความรักคนมีคู่ก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมี3ฝ่ายก็แล้วกัน นะคุณจะไปเป็น3ที่อื่นหรือคุณเอาเขามาเป็น3ของคุณเนี่ย วุ่นวายทั้งสิ้นเลยนะก็วินาศไปตามดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนวินาศเลยเหอะนะคะเพราะว่าลาภะเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมีชู้ถูกจับได้นะมีชู้ถูกจับได้มีความสัมพันธ์ที่ผิดปกติถูกจับได้ และดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยก็เรียกว่าละเอียดถี่ถ้วนเต็มที่เพราะฉะนั้นคนมีคู่ ต้องระวัง เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผิดทำนองคองธรรม ส่วนคนมีคู่ที่ดำเนินการในแบบปกติ เรียบรื่นระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นเนี่ยแอดมองว่ามีโอกาสได้บุตรหลานและบริวารเพิ่มลัคนาราศีเมษนะคะ ไม่ว่าสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้า เป็นลูกเป็นหลานเนี่ยมีโอกาสหรือรวมถึงช่วงระยะเวลาเนี้ยใน ครอบครัวของเจ้าชะตามีข่าวดีเป็นมงคลไงไม่ว่าจะเรื่องงานแต่งมีบุตรหลานบริวารหรือทำบุญครบรอบนั่นนี่คือมีพิธีกรรมที่เป็นมงคลที่มาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพมีดาวพระราหูดวงเดียวที่อยู่ในเรือนวินาศและต้องระวังไปตลอด18เดือนต่อจากนี้ไปนะ ก็คือเรื่องของการอักเสบภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ก็จะเป็นผดผื่นนั่นแหละสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่นะคะหรือแพ้อะไรก็ขึ้นเต็มหน้าเพราะฉะนั้นซื้อผลิตภัณฑ์อะไรมาใช้กับใบหน้ามาใช้กับตัวเทสกับข้อพับก่อนนะเพราะว่าต้องเรียกว่าผิวแพ้ง่ายในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็แล้วก็เรื่องของผดผื่นผิวหนังก็รักษาความสะอาดเนี่ย18เดือนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าพระราหูเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ แล้วพระราหูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเป็นน้องเป็นฝีอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จเนี่ย ดาวพระราหูในเรือนวินาศเนี่ยแอดมองว่าก็มีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่นะคะเพราะในเรือนปุตตะพระศุกร์ดาวการเงินและดาวความรักเนี่ยเข้าไปกลุ่มก็ถามว่าใครที่จะให้โชคลาภความสำเร็จของเจ้าชะตาก็ไปเกี่ยวพันกับเด็กๆอยู่ตลอดเวลานะคะคนขายลอตเตอรี่ที่อายุน้อยกว่าเป็นเด็กกว่าลูกหลานบริวารเนี่ยให้โชคลาภความสำเร็จอย่างนี้ก็ได้นะอันนี้ก็คือเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเป็นกำลังใจให้มากๆค่ะชาวลัคนาราศีเมษ ขอบพระคุณสำหรับการฟังคลิปมาถึงตรงนี้และขอบพระคุณสำหรับการแชร์และ Super Thanks ที่ส่งให้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ